สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพามาดูน้องแมวนะคะ น้องแมวตัวนี้เป็นแมวสามสีนะคะ แล้วก็น้องก็เป็นแมวจรด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่หิมะตกวันแรกเลย เราก็เลยเข้ามาในสวนก็เลยมาเจอน้องนะคะทุกคน น้องเก่งมากเลย น้องอยู่ท่ามกลางหิมะได้ แต่ถ้าเราเข้าบ้านน้องก็ตามไปนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่เข้าไปในบ้านเพราะว่าเขากลัว เขาก็จะอยู่แค่บริเวณบ้านค่ะทุกคน น้องตัวนี้เป็นสามสีนะคะ เป็นแมวที่เดินไปทั่วทั้งซอยในบริเวณแถวๆนี้นะคะทุกคน น่ารักมากเลยน้องเป็นแมวที่แบบมีขนนุ่มมาก สวัสดีค่ะคนสวย คนสวยอ้วนมากเลยลูก หิมะก็กำลังตกด้วยนะคะทุกคน
Uite acum ne ninge tanto, wow.
โทรศัพท์ก็เปียกจะพังไหมเนี่ย
No, your phone strong. Your phone is strong.
ที่กู
Yes.
จะเอ๋หาอะไรลูก ไปเราเข้าบ้านกันไหมปะน่ะให้สามสีไปหาอะไร กินไหมลูก
Ui, face pipi. Cred că faci pipi.
<laughs>
Chemare M. Te rog. Chemare M pe WhatsApp.
อุ๊ย เฮ้ยวิ่งเล่นหิมะ
Chemare M WhatsApp.
มาไปไปให้ไปอันยำให้มาเร็วมา มาลูกมา มามามาให้
Am are WhatsApp.
ไปไปเฮ้ยเฮ้ยไปให้เอ๊ะเอ๊ะอะไรคะเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> มาหลบอยู่ตรงนี้มาทางนู้นเป็นน้ำลูกมา อุ้ยอ่ะ
Uite,
<laughs>
fai click anche la mine.
ฮะ
Guarda che la mine.
ใช่ <laughs> อุ้ยสวัสดีค่ะ <laughs> น้องเล่นหิมะ
Però are quello kiss. De ce nu fai con telefonul?
ไป
Cioè chiamare con voce qua.
ได้ยินหรอก นี่ค่ะน้องกลับมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราใส่อาหารไว้ให้กับแมวจรทั้งหลายนะคะ แมวจรทั้งหลายสามารถแวะมากินอาหารตรงนี้ได้ค่ะทุกคน ส่วนแมวของเรา3ตัวก็อยู่ข้างบนนะคะ นี่ก็ใส่ไว้ให้กับแมวจร ตัวไหนหิวก็แวะมาก็มากินได้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ